สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน Fantasy Blacksmith ในดาบเล่มที่ เก้า นะครับทุกคนฟังชื่อนะครับผมเหมือนจะเป็นการก้าวไปข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่เราเมื่อไหร่นะครับ ไม่ก้าวถอยหลังก็วนเป็นวงกลมนะครับณปัจจุบันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับทบทวนก่อน เรามีค่าชื่อเสียง หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ มีค่า skill point หนึ่งทับสิบห้า ล่าสุดจำได้ว่าน่าจะเลเวลเจ็ดนะครับผมส่วนเงินนะครับผมพยายามแทบตายยังบอแบมีไม่ถึงร้อยนะครับเก้าสิบเจ็ด แต่เราก็ได้ทำดาบนะครับที่เกือบจะ masterpiece นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นหวือหวามาก คือดาบนะครับผม mithril ที่ใส่ธาตุไฟแห่งการปกป้องนะครับ ราคา สองพันห้าร้อยสิบแปด จริง ๆ ดาบเล่มนี้มันควรจะดีได้มากกว่านี้นะครับ แต่ทำให้ผมคิดได้หนึ่งอย่างครับว่า ผมยังไม่พร้อมที่จะเล่นในส่วนของ mithril ครับแต่พูดถึง mithril แล้วอาย <laughs> อย่ามองผมด้วยสายตาผิดหวังอย่างนั้นสิ คือคนเรามันก็มีกันบ้างครับที่บางครั้งมันก็แบบบวกเลขผิดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนมันต้องมีบ้างครับสักจังหวะหนึ่งในชีวิตแผนวันที่ผมเลยตั้งใจว่าจะพยายามกลับไปทำนะครับทังสเตน พยายาม up level up level up level นะครับผมจนปลดล็อกพื้นที่ต่อไปเผื่อเทอร์โมมิเตอร์จะมาขายนะครับทุกคน ส่วนสิ่งที่ผมตั้งใจว่าจะทำแล้วก็ลืมตลอดนะครับผมก็คือผมมีคริสตัลครับ Death และ Soul คริสตัลแห่งความตายและคริสตัลแห่งดวงวิญญาณ ปัญหาคือผมลืมเอามาใช้ครับ ผมลืมตลอดเลยครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องพยายามซื้อ rune นะครับสองอันนั้นมาเก็บไว้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมจะใส่นะครับผมเจ้าคริสตัล Death กับคริสตัลเอ่อ Soul เนี่ยผมควรจะเอาดาบที่มันค่อนข้างจะ relate หรือเกี่ยวข้องกัน ซึ่งดาบที่เกี่ยวข้องกันกับคริสตัล Death เนี่ยผมว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะเป็นดาบ Ghost นะครับที่ผมเคยทำไป ส่วนประกอบทำไม่ยากมาก แต่ว่าซ้ำคอนเทนต์มันจะจำเจหรือเปล่านี่คิดอยู่นะครับกับอีกอันนึงถ้าเกิดเป็นดาบ Soul นะครับผมคือดาบเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณหรือพลังงานวิญญาณใช่ไหมครับสิ่งที่เกี่ยวข้องผมว่าน่าจะเป็น Saint นะครับหรือว่านักบุญ แต่ปัญหาของดาบนักบุญเนี่ยก็คือว่าผมยังขาดนะครับผมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Holy Water เลยยังทำไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็จะมีดาบขน ดาบใยแมงมุม ดาบ Hydra ดาบลาวาแล้วก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ผมบอแบอย่างนี้นะครับผมผมจะลงไปทำนะครับเจ้าดาบทังสเตนที่ผมมีแร่ขุดไว้เยอะๆนะครับผมมาใช้ก่อนแล้วกันครับระหว่างที่ลูกค้ามาก็เก็บตังค์กันไปยาวๆนะครับและที่สำคัญนะครับดาบความตายถ้าเกิดผมจะทำจริงๆเนี่ยผมจะพยายามเอาพวกนี้มาใช้นะครับ pommel กระดูก มือจับกระดูก กาดกระดูกนะครับมาลองใช้ดูก่อน ตอนนี้นะครับผมเรา set waypoint ว่าทำดาบทังสเตนที่ใส่ธาตุความตายและใส่มือจับกระดูก น่าจะเข้าท่านะครับทุกคน โอเค ถ้าเกิดเราเอานะครับผมเจ้าแร่เขาเรียกว่า copper นะครับผม สาม อันมาหลอมจะได้บรอนซ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่จริงๆก็น่าจะได้นะครับ ต้องการ สาม ก้อนหย่อนลงไปก่อน พูดโอเคหนึ่งครับ ลอง สาม ก้อนแล้วก็รอ สอง นาทีนะครับผมแล้วเราค่อยจุดนะครับผมถ่านลงไปดูครับ ถ้ามันได้เป็นบรอนซ์ครับก็จะได้เอานะครับพวกนี้มา stack เผื่อไว้ทำดาบเวทมนต์นะครับผมเป็นวัตถุดิบที่เราขึ้นรูปไว้ครับ คนก็จะมีพิมพ์พิมพ์ว่าโหพี่น้อยเกม Fantasy Blacksmith คอนเทนต์มันวนๆอยู่แค่ตีดาบเองนะพี่ ใช่ เพิ่งรู้เหรอ ตั้งแต่คลิปหนึ่งจนคลิปปัจจุบันนี้ไม่มีการพัฒนาเลย อนาคตนะครับผมถ้าเกิดทำไมโยนไม่ลงวะ ถ้าเกิดผมเล่นจนถึงจุดที่ว่าอ่าผมสามารถคุมทุกอย่างได้นะครับ อาจจะแบบเปิดเป็น live stream ครับ แล้วก็นั่งทำตาม request สดๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเราเล่นไปเรื่อยจนมันอยู่ตัวแล้วอะครับ มานั่งตามออเดอร์เป็นวิดีโอบางทีมันช้าครับ เราใส่ copper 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 นะครับผมรวมกัน แต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดที่จะหลอมก็คือ พันเก้าสิบ แสดงว่าจะออกเป็นอลลอยแน่เลยครับ โอเค แล้วก็ส่วนของ clover ตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือสีเขียวเป็น protection สีแดงเป็นไฟนะครับ คราวนี้ก็ต้องรอมาลุ้นว่า clover ใบต่อๆไปนะครับผมจะให้ธาตุอะไรบ้างนะครับผมและพูดถึงถ้าเกิดผมทำแบบไม่ใส่ clover ล่ะครับอันซ้ายกับอันขวาอันซ้ายอาจจะเป็นเนี่ยครับกางเขนอันขวาอาจจะเป็นแร่ทังสเตนอะไรพวกเนี้ยครับมันจะออกมาเป็นธาตุให้ผมหรือเปล่า ต้องลองเหมือนกันครับของพวกนี้ผมไม่แน่ใจโอเคสองนาทีแล้วครับทุกคนเอ่อทำการสร้างไหม อ๋อต้องสร้างพิมพ์ดาบขึ้นมาด้วยงั้นดาบเล่มนี้ผมไม่ได้นึกด้วยสิว่าจะเป็นดาบอะไรดาบบรอนซ์ธรรมดาครับไม่ต้องวิเศษวิโสก็ได้มั้งเป็นทรงเหมือนดาบเวทมนต์นะครับอ่าฮะอ่าฮะเอา <laughs> อยู่ๆก็กลายเป็นดาบแสนหยาบอีกแล้วอ่าโอเค confirm ไปก่อนครับเดี๋ยวขึ้นไปดูลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งลืมไปนะครับว่าการที่จะทำตรงนี้นะครับผมคุณต้องเตรียมพิมพ์ดาบไว้เผื่อไว้ก่อนเลยต้องการดาบราคาถูกต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบเฮ้ยจริงจัง ทำไมที่ตอนเราแบบทำดาบถูกๆชอบหาดาบราคาแพงพอเราทำดาบราคาแพงไอ้พวกนี้มันทะลึ่งมาซื้อดาบราคาถูกโอเคครับเดี๋ยวเราลองหาที่วางสักอันหนึ่งเช่นตรงนี้ มันคือแร่กลายเป็น copper เหรอครับ copper ตีดาบได้เหรอครับทุกคนดาบ copper เนี่ยนะแล้วพูดถึงดาบ copper มันมันหล่อไม่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้มันเห็นอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ทันมองแปลกจังแต่ไม่ใช่บรอนซ์นะครับทุกคนเหมือนจุดหลอมนะครับผมเมื่อกี้จะสูงกว่านิดนึงครับอยู่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบป่ะแต่เมื่อกี้ผมมองผ่านๆน่าจะได้เพราะฉะนั้นอันนี้อ่ะถ้านี่เป็น copper ใช่ไหมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราหยิบมาใช้งั้นมาที่แผนเดิมของเรานะครับผมในการทำดาบนะครับผมทังสเตนครับขึ้นมาขายเลยครับดาบที่น่าจะเข้าท่าที่สุดมีคนส่ง Excalibur ให้ผมดูเยอะมากเลยครับแต่ว่าทรงของ Excalibur ที่พอจะทำได้เนี่ยมันก็มีรูปร่างจำกัดเหมือนกันนะครับแต่ละอันนี่มาจากคนละเรื่องเลยครับผมอันน่าจะมาจาก Fate Stay Night อันนี้น่าจะมาจาก Soul Eater ส่วนอันนี้กับอันนี้ต้องมีสักอันนะครับผมมาจาก Sword Art Online ผมว่าอันนี้มั้งมันดูแฟนซีแฟนซีดาบทองทองหน่อย Excalibur แต่ Excalibur ก็เหมาะสมนะครับผมที่จะไปใส่ดาบธาตุแสงมากกว่าแต่อย่าเพิ่งอะไรมากมายครับเอาเรื่องดาบก่อนดีกว่าอันนี้คนที่เขาวาดมาก็ค่อนข้างสร้างสรรค์นะครับดาบ Phoenix Blade นะครับผมไม่ได้บอกธาตุแต่ดูจากสีแล้วผมว่าน่าต้องการทำเป็นดาบลาวาแน่เลยครับดาบลาวาใส่ธาตุไฟถ้างั้นดาบความตายที่รูปทรงเข้าท่าที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ครับดาบ Shining Meteor Sword นี่เป็นดาบอุกกาบาตนะครับทุกคนส่วนประกอบอันบนสุดเป็นแร่มิทริลส่วนประกอบตรงด้ามดาบเป็นเอเลนเออด้ามดาบเป็นเอเลนดอร์จุดสุดท้ายเป็นทังสเตนตรงนี้เป็น Blackwood นี่ทำมาค่อนข้างเข้าท่านะครับทุกคนคือเขาวาดโครงดาบขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ค่อยมาขีดนะครับไปเส้นๆว่าจะวัสดุส่วนไหนเป็นแบบไหนครับตามของที่มีอันนี้ถือว่าสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เข้าใจง่ายแต่จุดประสงค์เขาต้องการเป็นมิทริลครับแต่มิทริลผมยังไม่ค่อยแม่นนะครับซึ่งดาบแห่งความตายเท่าที่ผมดูนะครับจะมีคนส่งดาบ Rebellion นะครับผมมาให้เยอะอยู่ขอหาแป๊บหนึ่งสิดาบ Rebellion ของดันเต้นะครับเป็นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากๆครับซึ่งถ้าเกิดดูจากลักษณะแล้วเนี่ยหัวกะโหลกผมคงทำไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากทรงดาบแล้วก็ถือว่าพอทำได้นะครับผมถ้าเอาแค่ใกล้เคียงนะแล้วก็ตีนะครับผมมันเป็นดาบแห่งความตายไปน่าจะโอเคอยู่ครับตรงนี้นะครับผมตีว่าเป็นกระดูกไปก็น่าจะไม่เสียหายมากนักนะครับผมเป็น pommel กระดูกกาดกระดูกมือจับกระดูกนะครับแล้วก็โครงดาบตีว่าเป็นทังสเตนไปสีก็ยังพอดูรู้เรื่องได้ครับงั้นดาบความตายเอาประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนตามของที่มีครับอย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้ตรงอื่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวช็อตแย่เลยโอเคครับผมตามโจทย์การจะหลอมต้องใช้เวลาสองนาทีนะครับผมลองทำทังสเตนขึ้นมาก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคใส่ไปก่อนหนึ่งสองและสามครับทำดาบแห่งความตายขึ้นมานะครับผม Rebellion Sword และเป้าหมายต่อไปถ้าทำได้นะครับก็ทำดาบลาวาดาบฟีนิกซ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคน จึงสามก้อนครับแล้วก็ใส่ถ่านครับ โอเคครับเรียบร้อยครับจับเวลาสองนาทีครับปะลูกค้ามาซื้อดาบเล่มนั้นเถอะ สองพันห้าร้อย ตั้งใจทำมากกันจริงๆนะซื้อไปเหอะซื้อไปเหอะซื้อไปเหอะดองนานแล้วเงินไม่มีจริงๆช็อตสุดๆไปเลยเอ้ยมัน bug ปะวะทุกคนผม reset เกมก่อนไหมอ่ะมันหาได้ดาบราคาสามร้อยห้าสิบอ่ะไม่มีแล้วก็ได้ลูกเต๋าด้วยเหรอเอาสิไม่มีปัญหาครับการเล่นลูกเต๋าผมพยายามไปเรียนรู้นะครับผมการเล่นมาเรียบร้อยแล้วหลักๆก็แค่การวัดแต้มแหละครับทุกคนผมมีแต้มที่แปดฝั่งโน้นผมไม่รู้แต่ผมทำการสู้แล้วก็ดูว่าฝั่งโน้นจะสู้ด้วยไหมถ้าฝั่งโน้นทำการสู้ด้วยผมมีเวลาสองนาทีต้องรีบครับเขาลงมามีแต้มแค่หนึ่งครับของผมลงตรงสุดนี้แล้วกันแล้วก็โยนมีแต้มที่หกรอบต่อไปผม double up ได้เลยครับเพราะผมเชื่อว่าแต้มผมสูงมากๆแล้วมันโยนได้แค่สามโอเคครับงั้นผมทำการเกทับทำการ up ขึ้นไปอีกครับตรงนี้แล้วก็ทำการโยนโอ้อันนี้ได้แค่สองแฮะ double up ไปผมว่าแต้มผมสูงพอแหละมันจะเอาปะล่ะเอาปะล่ะแต้มผมสูงอุ้ยมัน double up กลับแต้มมันอู้แต้มมันน้อยกว่าเราเยอะเลยครับทุกคนเท่าที่ดูต่อไปเป็นการโยนลูกเต๋าแต่ยังได้นะครับผมได้เงินมาห้าสิบเยี่ยมสวยงามขอบคุณครับไปครับไปดูดาบต่อส่วนทำทังสเตนนะครับผม maximum temperature ต้องพยายามอย่าเกิน สองพันสองร้อย นะครับตามให้เรารู้กันเอาไว้ครับต่อไปหนึ่งนาทีห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าและหกสิบโอเคครับทำการหมุนออกมารูปทรงครับทำการเปิดเรียบร้อยแล้วตรงปลายนะครับผมจะมีความเป็นแบบใหญ่นะครับเป็นแบบนี้แล้วกันครับโอ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ครับส่วนต่อไปเนี่ยเออมันจะเรียบเข้ามาครับมันจะเรียบเลยครับทุกคนมันจะเรียบมาแบบนี้แต่จริงๆดันเต้เขาจะเว้านิดหน่อยนะครับแต่ของเราไม่มีครับอย่างนี้อย่างนี้ส่วนตรงท้ายสุดนะครับผมจะมีความบานออกนิดนึงเอ่อเป็นแบบนี้ไหมเรามโนว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนเพราะส่วนอื่นนะ part อื่นๆมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แล้วครับ part นี้ก็ดูไม่ค่อยเข้าท่าครับเป็นทรงนี้กับทรงนี้แล้วกันครับ confirm แอบดูหยาบไปหน่อยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากเกินไปนะครับโอเคได้เจ้านี่มาเรียบร้อยปุ๊บยังมองไม่ออกว่าคืออะไรนะครับผมไปจุ่มรอบหนึ่งครับดูว่าแร่เสียไหมแล้วก็วางก่อนมันคือสีของทังสเตนดีๆใช่ไหมแร่ทังสเตนครับอุณหภูมิคือ สองพันสองร้อย นะครับทุกคนโอเคเรารู้กันแล้วนะตามเป้าหมายหลักของเรานะครับผมผมเตรียมเจ้ามือจับนะครับผมแบบโครงกระดูกวางเตรียมไว้ให้หมดเลย pommel วางเตรียมมือจับวางเตรียมกาดกันมือวางเตรียมทำการจุดไฟครับอุณหภูมิต้องไต่ไปถึง สองพันสองร้อย นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราเอาโค้กนะครับผมมาย่อนลงไปแบบนี้ครับแล้วก็ทำการจุดไฟเข้าไปอย่างนี้โอเคครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับถ่านกระปุกหนึ่งครับให้กลายเป็นโค้กซะแล้วก็ปิดประตูไปห้านาทีครับรอต่อไปลูกค้ามาพอดีเลยครับระหว่างนี้ระหว่างไฟติดนะครับเราไปดูลูกค้าก่อนครับนิดนึงต้องการอะไรครับซื้อดาบใช่ไหม โอเค ขอซื้อดาบดีๆ ราคาต่ำกว่า พันแปดร้อย เรายังไม่มีแต่เกิดทำเป็นเจ้าดาบ Rebellion ไป น่าจะไม่เกิน พันแปดร้อย นะครับทุกคน ตีว่าทำและขายไปเลยครับ รับ custom order ไปเลยครับทุกคน จะกลับมาใน ยี่สิบ นาทีนะ ขอบคุณจ้ะ บ๊ายบาย ทำตัวนี้ต่อนะครับทุกคน โยนเข้าไปเนี่ยแหละครับทุกคน นี่คือคอนเทนต์ของ Fantasy Blacksmith ครับ มีแค่นี้แหละครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งอาจจะสักประมาณสัก สิบ part มั้งครับ หรือเผลอๆ part หน้านะครับ ก็อาจจะทำเป็นไลฟ์แล้วครับ คือเมื่อเรานะครับปลดล็อกของทุกอย่างจนแบบ interior ทุกชิ้น หรือว่าเครื่องมือทุกอย่างมันครบถ้วนเนี่ย คราวนี้อาจจะทำแบบเปิดไลฟ์ปึ้ง แล้วก็ทำแบบทำตาม request สดๆไปเลยครับ เพราะว่าบางจังหวะนะครับเกมนี้เวลาอัดยาวก็ตัดยากจริงๆอะ เหนื่อยครับ แต่เกิดเรามานั่งออกแบบด้วยกันพร้อมๆกันสดๆทำตาม request มันน่าจะเป็นอะไรที่สร้างสรรค์และก็สนุกดีนะครับทุกคนโอเค พูดถึงผมยังไม่เคยทำนะครับผมได้ Perfect Damascus แบบจริงๆนะครับทุกคน เพราะว่าผมไปพลาดท่าตรงจุดนี้ตลอดเลย เกิดใครมีเทคนิคหรือว่าแบบเคยทำแล้วรู้ผมพลาดตรงไหน ผมเลยขอบเขตไปตรงไหนขอให้แนะนำแล้วก็บอกได้นะครับ เพราะว่าผมได้แค่กู๊ดอะณจุดเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเพราะสีมันเพี้ยนหรือเปล่า หรือผมทำส่วนตรงนี้ผิดพลาดอะไรพวกเนี้ยครับ เกิดมี trick เหมือนที่ผมทำเจ้า temper พลาดนะครับ ก็บอกได้เลยครับ เอ๊ะทำไมมันขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้ครับทุกคนนี่ผมใช้โค้กแล้วนะ คืออะไรอะไม่เข้าใจ โอเคครับ น่าจะงานหยาบหน่อยๆแล้วครับผม โอเค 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 ซื้อดาบ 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 โอเค ช่วยรับดาบได้ไหมก็ดีครับ ไม่เป็นไร ทั้งนั้นเดี๋ยวผมเอาเจ้าโค้กที่ผมกำลังอุ่นเมื่อตะกี้นะครับ มาใช้เลยแล้วกันเผื่อมัน bug ครับทุกคน ได้ยังจ้า โอเค ได้แล้วครับผม กลายเป็นโค้กเรียบร้อยละ สีเปลี่ยน เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าผมหย่อนเข้าไปเนี่ยไฟมันจะแรงขึ้นเพิ่มหรือเปล่า โอเค ลักษณะนี้น่าจะสูงเกิน พันเจ็ดร้อย แล้วสิ โอเค สูงขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้แสดงว่ามันน่าจะบั๊กนะครับผมไปจำว่าฐานที่ผมหยิบมายังเป็นโคอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ มาตีต่อครับ เดี๋ยวแร่มันจะเสีย โอเค นี่ผมอัพ forge ระดับสูงสุดนะครับ ทุกคนสังเกตได้เลยว่า speed นะมันไวเป็นจรวดเลยครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าจำนวนในการตีมันลดลงหรือเปล่า โอเคครับ แต่ไวแล้วก็น่าจะแม่นขึ้น โอเคครับ แม่นขึ้นมากครับ อีกนิดนึง ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไปโอเค ส่วนต่อไปครับ เผลอๆจบได้ในรอบเดียวนะครับผม ตามที่เราวางแผนกันเอาไว้ครับ พยายามให้มันจบในรอบเดียวให้ได้ ควันยังฉุยอยู่เลยครับ ผมควรจะหันไปดับไฟก่อนไหมเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง เสร็จพอดีครับผม โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเค หนีบ temper จึง ฮึบ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็จุ่มเย็น โอเค จุ่มเย็น เรียบร้อยครับ รับดีๆครับทุกคน อันนี้เอาแม่นๆ อันนี้เอาแม่นๆ ฮึบ หนึ่งร้อย ฮึบ หนึ่งร้อย ฮึบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบสาม หนึ่งร้อย สวยครับ ดาบเล่มนี้ถือว่าออกมาสมบูรณ์แบบมากๆครับ ในด้านความคมนะครับผม สมกับเป็นดาบ Rebellion นะครับ ที่ดันเต้ชอบเอามาฟาดไม้เบสบอลนะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน แต่แกฟาดเหมือนดาบไม่คม โอเค พูดปุ๊บมาปั๊บนะครับทุกคน ขอดาบดีๆ ที่ราคาต่ำกว่า สามพันสองร้อย แต่สูงกว่า สองพันห้าร้อย ใส่ Damascus Steel แล้วก็มีมือจับที่สวยงามราคาเกิน สามร้อย ต้องพยายามเปลี่ยนนะครับผม พวกมือจับหรือว่าด้ามแบบจากทังสเตนอาจจะขึ้นเป็น ruby หรือว่าใส่เป็นงาช้างนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าของมัน ไม่มีขอโทษด้วยครับคราวนี้ผมไปประกอบนะครับผมเจ้านี่ก่อนดีกว่าครับ ลองดูว่าถ้าเกิดผมใส่นะครับโครงกระดูกเข้าไปจะเป็นยังไง อาจจะเจ๊งกระบงก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจ ฮึบ ตึง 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 ได้ที่ เก้าสิบหกจุดหกหก ลองไปดูนะครับผมว่ามูลค่าจะเท่าไหร่ เผลอๆมันอาจจะมาถูกเขาเป็น skeleton หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมลองดูก่อนนะว่าถ้าเกิดผมยังไม่ใส่ Damascus Steel เข้าไปมันจะมูลค่าเท่าไหร่ ราคา หนึ่งสามสี่สี่ ถ้าเกิดผมใส่ Crystal Death เข้าไปไม่รู้จะเกิน หนึ่งพันแปดร้อย หรือเปล่า ถ้าเกินก็ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำเป็นโปรไฟล์ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน โอเค ผมไปเก็บ rune มาก่อนนะครับ rune ความตายของผมอยู่ตรงนี้เอาละครับทุกคน ในที่สุดก็มาถึงสักที rune Death เวลาที่ลูกค้าจะมาอีก ห้า นาที โอเคครับทุกคน นี่คือเป้าหมายของเรา เป้าหมายหลักของเรานะครับ การทำ Rebellion ใส่ธาตุความตาย ในที่สุดมันก็มาแล้วครับผมวันที่รอคอยครับ ใส่ตึ้ง ลองดูครับ ไม่เสียหาย ไม่เสียหาย ไม่เสียหายครับ ตึ้ง ผมตามหาความตายก่อน ความตายอยู่นี่ครับทุกคนพอมองเห็นใช่ไหม นี่ลงมาก่อน เอาฉาก L ขึ้นไปข้างบน เราเจ้านี่ลงไปเก็บ ต่อไปเริ่มจากล่างสุดนะครับผม โดยการเอาเจ้านี่ลงมาแทน เป็นจุดนี้ ขึ้นไปข้างบน เอาวงนี้มานี่ วงนี้มานี่ เจ้านี่มาทางนี้ มาทางนี้ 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 แล้วจุดสุดท้ายคือเจ้านี่ อ๋อ ยังขาดเจ้านี่ขึ้นไปข้างบนด้วยครับ โอเค แก้แป๊บหนึ่ง แบบนี้และแบบนี้ โอเค ดาบแห่งความตายครับทุกคน ถึงออร่าจะดูง่อยๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้อยู่มั้งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ โอ้เฮ้ย ดูดีว่ะ เฮ้ย ดูดี ดูดี ดูดีว่ะทุกคน แต่ทำไมพอวางไปแล้วไม่มีออร่าเลยครับ แต่มีเสียงครับ ราคาเกิน พันแปดร้อย ไปนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวางไปลูกค้าจะกล้าซื้อไหม ในอีกสองนาทีครับ วางไปก่อนครับ ถ้ามันไม่ซื้อ เดี๋ยวผมจะทำการขายเองครับ ดาบทางสเตนแห่งความตาย temper ใช่ทุกอย่าง excellent หมด ด้ามดาบเป็นแบบ rich นะครับผม Damascus ไม่ได้ใส่ spell ใส่ความตายมูลค่า ห้าร้อย ถือเป็นถือว่าเป็น spell ที่มูลค่าสูงมากๆครับ magic ไม่มี element ไม่ต้องราคา พันแปดร้อย แอบไม่ค่อยสวยนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าก็ดูโอเคมากๆ อยู่ที่ว่าทำไมไอความตายไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ มันมีเสียงสักอย่างออกมาจากดาบครับถ้าเกิดผมถือดาบ จะมีควันครับควันเกิดขึ้นตอนถือเท่านั้นครับและเกิดผมเอาไปวางถ่ายภาพแล้วครับ มันจะเป็นยังไงเออมันต้องแบบนี้ครับทุกคนมีออร่ามีควันสักอย่างออกมาครับในอีกหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีครับผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาจะยอมขึ้นเงินให้ผมได้ไหมนะครับเอาเงินมาตั้งตัวในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าไม่ได้ก็ต้องกด U เพื่อขายไปนะครับทุกคน โอเคลูกค้ามาพอดีครับตรงเวลาเปี้ยเปิด โอเคคุณ blacksmith ทำออเดอร์ผมเสร็จไหมงั้นเหรอไว้เจอกันรอบหน้านะ ชื่อเสียงไม่เสียหายครับทุกคนแต่ว่าผมต้องเอามาทำทุนแล้วครับทุกคนตอนนี้พอลูกค้าไม่ยอมมาซื้อของใน rate ที่ผมทำให้เจ้าหนี้สองห้าหนึ่งแปดครับทุกคนเงินผมไม่พอที่จะ adapt อะไรเพิ่มเติมแล้วครับผมอยากจะขายเจ้าหนี้ครับผมไปจังเลยครับและลองใส่นะครับผมพวก spell หรือว่าใส่คาถาอื่นๆหรือว่าใส่ element อื่นๆในดาบเล่มนี้ครับตัดสินใจของผมนะครับอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีเพราะมันแพงแต่มันไม่ใช่ masterpiece สิ่งที่ผมอยากให้เป็น masterpiece คือดาบเล่มนี้สิ่งที่ผมอยากใส่คือใส่ดามาคัสเข้าไปใส่ element เข้าไป magic ใส่ไม่ทันแล้วครับไม่เป็นไรถือว่าเรารับรู้แล้วนะครับทุกคนดาบ mithril อันนี้ ขาย ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ไหม โอเคครับพื้นที่ใหม่ปลดล็อกครับผม Royal Castle ครับหรือว่าปราสาทหลวงนะครับผมน่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมจะลองไปดูครับว่าที่โน่นมีอะไรหวังว่าจะเป็นที่สุดท้ายนะครับทุกคนหรือถ้าเกิดเราทะลุ สองหมื่น นะครับจะมีที่ใหม่ปลดล็อกขึ้นมาแต่มันไม่มีจุดไหนที่เป็นจุดที่เบลอแล้วนะครับในป่าฝั่งนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเพิ่ม Royal Castle อุ้ยแลกเงินมูลค่าสูงมากเลยทุกคนดาบเงินนะครับผมหลอมจุดหลอมต่ำมากครับแต่มูลค่านี่พันห้าเลยนะแสดงว่าเป็นเหมือนกับดาบของ The Witcher หรือว่าดาบในโลกแฟนตาซีครับใช้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหรือ monster ครับราคาแพงครับเป็นดาบสายแฟชั่นสินะแล้วก็ดาบทองครับมีการ์ดทรงใหม่ครับเป็นการ์ดแบบมือเดียวนะครับผมเหมือนกับการ์ดมืออัศวินนะครับที่มันจะกันตัวเนี้ยครับที่ต่อยได้ครับมีการ์ดแบบเหมือนกับขาแมงมุมการ์ดแบบมือจิ้มแบบดาบอัศวินเลยครับผมในตรงนี้ แล้วก็มี handle รูปทรงที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ มี pommel หน้าตาธรรมดาเทอร์โมมิเตอร์สูงสุดแค่สามจริงด้วยครับทุกคนไอ้นี่ดาบใหม่เหรอทุกคนเหมือนข้าวหลามตัดนะครับทุกคนเหมือนข้าวหลามตัดบนไพ่ถ้าอย่างนั้นผมลองไปดู interior ต่างๆที่เหลือจะเป็นแต่สายตกแต่งแล้วครับผมซึ่งไม่มีอะไรที่เกี่ยวพันกับการทำงานเลยแล้วก็ magic นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับคริสตัลแห่งไฟซึ่งสิ่งที่ผมยังไม่เจอคือคริสตัลสายฟ้าครับแสดงว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราจะเจอกับลูกค้าหรือว่าขุดเจอเท่านั้นหรือเปล่าอ่ะหรือมันมีบางที่ที่มันยังตกตกสำรวจจริงๆครับทุกคนขอผมลองนั่งดูอย่างใจเย็นอีกรอบนึงสิหรือมันยังไปได้ไกลกว่านี้อยู่ครับอาจจะเป็นในโซนนี้หรือเปล่าหรือ interior อื่นๆมันส่งผลครับเช่นถ้าเกิดผมแขวนพวกป้ายของราชวงศ์มากพอจะมี quest ใหม่ปลดล็อกหรือเปล่าแต่ดูทรงเกมน่าจะยังไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับงั้นคราวนี้ผมที่ Royal Castle นะครับผมจะทำการสั่ง draft นะครับผมเพิ่มเติมมาใหม่เลยครับผมเอา draft มาสองอันหนึ่งและสองโอเคครับส่วนของอย่างอื่นผมซื้อมาค่อนข้างครบแล้วนะครับเนี่ย ลูกค้ามาแล้วครับผมแต่ยังไม่มีอะไรมากมายนักอ่ะเดี๋ยวผมลองมาดูอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โอเค ขอซื้อดาบดีๆ ที่ราคาสูงกว่า ห้าพัน เหรอทำไมพอ up level ขึ้นมาทีเดียวนี่เขาต้องการไปถึง ห้าพัน แสดงว่าต้องเริ่มเล่นเอเลนดอร์เอเลนดอร์ก็ไม่พอครับถ้าราคาขนาดนั้นมันจะหาดาบโกเลยเหรอหน้าตาเจียมเจียมไม่น่าเชื่อว่าจะมีตังค์ซื้อสูงกว่า ห้าพัน ต่อไปน่าจะเริ่มมันแล้วครับทุกคนถ้าเกิดเรามีปัญญาทำขนาดนั้นนะนะไม่มีครับถ้างั้นในคลาสผมตอนนี้มีดาบสองอัน Magic Stone แล้วก็ Red Clover แล้วก็ทำการซื้อ วันนี้ไม่ได้ลงไปขุดเหมืองเลยครับปะครับสรุปในเหมืองนะครับผมก็ยังเป็นที่ที่จะมีของดีๆรอเราอยู่นะครับเยอะมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามหมั่นลงมาขุดเหมืองให้เยอะๆครับ โอ้อะไรมาอีกฟองไม่แน่ใจนะครับพูดปุ๊บเจอปั๊บไปเหรอไข่กริฟฟอนครับอู้ได้สองฟองดีเลยครับจะได้ลองลองดูให้รู้นะครับผมมันดีแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวเอาฟองนี้แล้วก็ผมเพิ่งขุดเจอลองดูว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปนะครับผมอะไรจะเป็นตัวกำหนดกันแน่ระหว่าง clover กับตัวของที่ใส่นะครับผมว่า clover เป็นตัวกำหนด defensive และก็ offensive มากกว่าครับสีเขียวเป็น defensive สีแดงเป็น offensive ส่วนธาตุเป็นอะไรคุณสมบัติเป็นแบบไหนผมว่าน่าจะเป็นที่วัตถุดิบนะครับผมหรือว่าของเราใส่เข้าไปครับผมนึกว่า clover จะมีหลายสีเช่น clover ฟ้า clover ม่วงหรือว่า clover แบบสีอื่นๆสีส้มและพวกนี้เพื่อเป็นตัวกำหนดธาตุแต่ผมว่าไม่น่าใช่ครับคราวนี้สิ่งที่ผมต้องเอามาเตรียมตัวก็คือดาบผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมันออกเป็นไฟก็ก็ดีก็ดีครับแต่จริงๆ Rebellion มันไม่จำเป็นต้องมีไฟอ่ะผมอยากได้เป็นอย่างอื่นมากกว่าคราวนี้ผมวางดาบไว้ตัวนี้ก่อนเป็นแบบนี้คราวนี้ผมจะลองวางไข่ก่อนนะครับดูมันจะไปฝั่งไหนนะครับเพราะปกติ clover จะอยู่ฝั่งซ้าย ผมวางโอเคครับมันจะตอนนี้จะอยู่ฝั่งขวาเสมอครับส่วนไอ้นี่ clover จะเป็นตัวกำหนดทางซ้ายเสมอ โอเคครับหวังว่าจะดีหวังว่าจะโดนหวังว่าจะเข้าท่าสาม สอง หนึ่ง ก็ยังเป็นไฟอยู่ดีครับแสดงว่าผมว่า clover มันต้องมีมากกว่านี้นะครับทุกคนไม่งั้น element มันจะจืดชืดมากเลยนะครับถ้าใส่ได้แค่สองอย่างอะมันควรจะดีกว่านี้สิโอเคราคาปรับขึ้นเป็นสองสองเก้าสี่ใส่ไฟเข้าไปนะครับทุกคนเสียดายอะมันน่าจะมี clover มากกว่านี้นะครับทุกคนหรือมันมีแต่ผมแค่ยังเล่นไม่ถึงเฉยๆถ้าตอนนี้ของผมปลดล็อกทุกอย่างแล้วหรือผมจะลองทำดาบอะไรที่มันแบบ unique ไปเลยครับจนแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีได้ดาบขนฟังดูมันต้องแบบนุ่มนิ่มนุ่มฟูแน่เลยครับทุกคนดาบขนใช้เขาใช้ลูกตาใช้เขี้ยวเพราะฉะนั้นผมสั่งนะครับสามสิ่งนี้มา standby ไว้เลยครับผมมี Magic Crystal ตัวนี้แล้วเขาลูกตาแล้วก็เขี้ยวครับราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับของสามสิ่งนี้รวมไปเพิ่งจะห้าร้อยถ้าเกิดเป็นดาบขนเหรอรูปร่างหน้าตามันควรจะประมาณไหนครับเดี๋ยวผมไปตรงชาวแล้วก็ลากนะครับผม forge ของดาบ iron ขึ้นมาก่อนแล้วกันครับถ้าจะนึกให้ออกดาบที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าก็จะมีเขี้ยวมีความปราดเปรียวหรือไม่ก็มีความดุดันตัวใหญ่ๆเหมือนดาบอินุยาชะที่ใช้เหรอนั่นก็ใหญ่ไปถ้าเกิดลองใช้ดาบนี้ล่ะแล้วที่เหลือก็จะมีความเป็นเขี้ยวๆหน่อยและส่วนต่อไปก็จะมีความเป็นแบบนี้ ออกแปลกๆ ดาบทรงผอมก็ดูไม่สวย ดาบทรงใหญ่ก็ดู berserker เกินไป ใหญ่บีบเข้ากลาง กลางบีบเข้าเล็ก เปลี่ยนรูปทรงสามส่วนหัวเป็นแบบเหมือนกับเป็นเขี้ยวเป็นตะไบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทุกคน ถ้าจะให้มันดูมีความเป็นดาบของสัตว์ป่า ดาบที่แสดงถึงความโกรธเกรี้ยวและดุร้าย ก็ต้องเป็นเนี่ยพอเป็นแบบอันนี้ก็ดูค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย แต่ว่าแค่ดาบก็แพงมากแล้วอะน่าเปลี่ยนโครงดาบให้มันดูใหญ่โตกว่านี้จังครับ พอด้ามดาบมันดูใหญ่แล้วโครงดาบมันเล็กมันดูไม่ค่อยเข้าท่าเลยอะถ้าผมไล่จากตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ครับเป็นเขี้ยวๆในดูเข้าท่า ถ้าตรงส่วนนี้ใช้แบบนี้แล้วก็เริ่มมาลดตรงนี้ออกมา เป็นลักษณะนี้แทน และส่วนนี้เราจะเริ่มบีบให้มันเล็กลงครับ เป็นดาบที่ทรงเหมาะสม ได้เป็นดาบประมาณนี้นะครับผมที่ผมร่างออกมาแล้วน่าจะพอดูไม่ย้อนแย้งสายตาเกินไปนะครับ ต่อไปถ้าเกิดมันเป็นดาบเขี้ยวทรงใหญ่ขนาดนี้ผมทำแบบด้ามแบบสำหรับ berserker ถือเลยไหมอ่ะสำหรับตัวใหญ่ๆไปเลย จะเป็นทรงอ้วนๆใหญ่ๆกับแบบผอม ทรง สี่สิบ มันสวยครับแต่มันเล็กไปสำหรับสเกลดาบ ทรงนี้ก็ดูดูใหญ่ไปสำหรับสเกลดาบ เอาเป็นเล็กแล้วกันครับ แต่ส่วนของ pommel นั้น ผมอยากจะได้อะไรที่มันกลมๆ แล้วใส่อาลูหลูแรงๆไปเลยครับเผื่อลูกค้าเขามาเอา Dragon Crypt มีแค่สามอัน อันหนึ่ง อันสอง อันสาม ใช้เป็นอันอันสามแล้วกันครับ อันนี้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าขนนะครับผมมันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แต่ผมคิดว่าวัสดุตรงนี้ครับ ผมสามารถใส่ silver ได้เหรอ เออ ดาบเขี้ยวใส่ silver ไปต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดดุร้าย และถ้าเกิดเป็นพวกไม้ล่ะครับ มี onyx นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า onyx คืออะไรนะครับ แต่ดูเข้าท่ามากๆ ถ้าผมใส่ onyx เข้าไปมันก็จะเหมือนกับการที่ผมใส่ blackwood นะครับผม แต่ว่าสีมันจะเข้มกว่า แบบรู้สึกได้ ต่อไปส่วนปลายตรงนี้ ผมจะใส่ Dragon Lava ไปเลยไหมก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะ over ไป ถ้าเกิดผมใส่เป็นแค่ทองล่ะ น่าจะเป็นอะไรที่เข้าท่านะครับทุกคน ตึ้งเข้าไป ของทุกอย่างนั้นน่าจะพอเพียง โอเคครับทุกคนน่าจะพอได้ ซื้อ โอเค ของมาถึงสักทีนะครับทุกคน มีลูกตา มีเขี้ยว อุ้ยของสามสิ่งนี้ชิ้นใหญ่มากนะครับเนี่ย แล้วก็ดูมีความกระหยีกระหยีนิดหน่อยนะครับ เป็น process นะครับผมใช้เวลาอีกตามเคยนะครับ ทุกคนต้องนั่งจับเวลาดูครับผมว่าอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เขานะครับผม เขาอะไรอะบาโฟเมตเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ บาโฟเมตคือตัวที่แบบเหมือนเป็นปีศาจเหมือนแพะเหมือนซาตานใช่ป่ะ ส่วนสิ่งสุดท้ายก็คือเขานะครับผม น่าจะเป็นเขากระทิงสักอย่างหนึ่งครับ ผมอยากรู้ว่าดาบมันจะเป็นขนยังไงอะครับ มันขึ้นว่าดาบ fur ดาบขนนะครับ ถ้าเกิดเป็นออร่าขนขนขึ้นมาเท่ๆน่าจะดีน่าดูครับ โอเค ดาบ iron นะครับผมใช้เป็นโคธรรมดาก็พอครับ ทำการโยนเข้าไปตึ้งจุดครับ อันนี้ทำง่ายๆสบายๆนะครับ ทุกคนไม่ค่อยมีเลยเท่าไหร่ ตึ้ง โอเคครับนิดเดียวครับพันสองแล้วครับ ตัวแร่ตัว iron นะครับผมจะทะลุที่พันสามนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นพันสองนิดหน่อยผมจะเอาขึ้นเลย โอเค speed ประมาณนี้น่าจะพอคุมได้ครับไวๆ โอเค ดันพอดีครับ temper ก่อน สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเค พอได้ครับ ต่อไปประกอบเข้าไปอย่างนี้ ก็จะ silver ดูโอเคนะครับเนี่ย ดูเงาเงาเลื่อมๆดี แล้วก็ onyx ก็ดูดีนะครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมต้องการครับ เพราะบางครั้งนะ blackwood มันไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ โกก็พอดูดีไม่ได้แย่อะไรนะครับ ต่อไปครับ จุ่มลงไปอย่างนี้ สิ่งที่ผมต้องเตรียมนะครับผมในดาบ fur ก็คือใส่ magic stone นะครับ เข้าไป สามถึงห้า นาที แล้วก็ใส่เขา ไปอีก สามถึงห้า นาทีใส่ลูกตา ไปอีก สามถึงห้า นาทีแล้วก็ใส่เขี้ยว ซึ่งผมต้องจับเวลานะครับผมทีละสี่นาทีครับ แล้วก็รู้เรื่องเลย process นี้ใช้เวลานะครับพักหนึ่งซึ่งผมจะมองนาฬิกาครับ แล้วก็พยายามขึ้นมาบ่อยๆครับ จะลงไปขุดเหมืองคอย ตึ้ง โอเคครับ เริ่มจับเวลา สี่ นาทีครับ โอเค ผมไปทำตรงอื่นคอยก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย ไปครับ สามสิบ วิ ขึ้นไปเตรียมตัวให้เรียบร้อย ระดับต่อไปต้องใส่เขาหรือเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวเปิดเช็คนิดนึงสิ ต้องใส่เขาลงไปก่อนนะครับผม โอเค เขาคืออันนี้ โอเคครับ ใน สาม สอง หนึ่ง ดูเอฟเฟกต์กันครับ อู้ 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 โอ้ ดูดีจัดจัด ดูดีจัดจัดนะครับ แล้วก็ไปอีกสี่นาทีครับ โอเค เวลาจะครบแล้วครับผม อันดับต่อไปคือใส่ลูกตาใช่ไหมครับ ไปลองดูนะครับผมว่าเอฟเฟกต์ลูกตาจะเป็นยังไง ลูกตาเข้าไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อู้ ลูกตาครับ และเอฟเฟกต์เมื่อไหร่มึงจะหายอ่ะ มันจะอยู่ค้างงี้ไปเลยเหรอครับทุกคน เหมือนตอนเราทำเอฟเฟกต์ควันนะนะ ตอนใส่เปลือกไม้ใช่ไหมครับ อันดับต่อไปที่ต้องใส่ก็คือเขี้ยวนะครับผมทุกคนส่วนประกอบสุดท้าย ถ้าใส่ในจังหวะที่ถูกต้องนะครับผมทุกอย่างก็จะออกมาเป๊ะและแม่นยำที่สุดนะครับทุกคนลองดูครับใน สาม สอง และ หนึ่ง ฮึบ โอเค เฮ้ยดูดีดูดีดูดี ผู้พัฒนาเกมนี้เป็นอะไรกับหย่อยๆเหรอ เคยโดนพวกหย่อยๆขืนใจตอนเด็กๆเหรอไง คืออะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน <laughs> มันไม่ใช่เป็นขนอย่างนี้อ่ะ ผมก็พอเข้าใจในภาพของผมนะว่าดาบขนเนี่ย มันคือแบบมันเพิ่มขนเหมือนดาบอินุยาชะทุกคนนึกออกใช่ไหมครับ ดาบอินุยาชะดาบเล่มใหญ่ๆ มีขนตรงด้ามจับนิดนึงครับให้รู้เป็นดาบปีศาจ เราอุตส่าห์ใส่กาดใส่อะไรดีๆกลบหมดเลยอันที่แล้วก็ปลาดุกฟูอันนี้ก็ฝอยขัดหม้อสีน้ำตาลนะฝอยขัดหม้อไปตกในบ่อสักอย่างแล้วทำไมสีเป็นแบบนี้รับค้าอย่าพึ่งนี้อารมณ์บ่จอย โอ้โหแต่ magic price หนึ่งพัน เลยครับทุกคน ผมทำบุญมาด้วยอะไรทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้วะทุกคน ปวดหัวไมเกรนขึ้นเลยครับ นายอย่าทำให้สิ่งที่คนเขาคาดหวังมันผิดหวังดีตั้งแต่ดาบน้ำแข็งก็รอบนึงแล้ว นายทำให้คนเขาผิดหวังบ่อยๆไม่ได้นะ ส่วนประกอบโคตรแพงกันนะทุกคนอย่างละร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะ เวลาทำรวมกันอีกประมาณสักสิบห้านาทีอ่ะ เพื่อให้ได้ดาบหน้าตาอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าจะช่วยทำให้กอบกู้ชื่อเสียงหรือหน้าตาของมันได้ครับ ก็ต้องใส่แบบ spell เข้าไปให้มันมีออร่าฟุ้งๆหน่อย เพื่อกลบเกลื่อนนะครับผมความ กระดากกระเดือนกากนะครับ ลงได้ ดูเป็นขนฟูๆเหมือนเอาดาบอะธรรมดาไปจิ้มในกองหญ้าอะไรงัดขึ้นมาก็เป็นดาบเล่มเนี้ย ดาบคนปวดหัวเลยนะทุกคน อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนว่าเกมเนี้ยผมว่าผมน่าจะเล่นนะครับผมมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าปลายทางหรือว่าจุดที่เรียกว่าตันแล้วครับทุกคน แต่ถามว่าจะปิดโปรเจกต์เกมนี้ทิ้งไหมผมว่ามันยังมีศักยภาพที่ไปต่อได้ครับเพียงแต่รูปแบบการนำเสนอนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสักหน่อยนะครับส่วนที่หนึ่งผมคิดไว้ก็คือว่าเราจะทำเป็น live stream ครับถัดจากนี้ไปคือดาบเล่มที่สิบใช่ไหมครับก็เปิดเป็นไลฟ์เลยครับส่วนหนึ่งเพื่อที่จะรับนะครับผม request แบบสดๆนะครับคุณต้องการดาบ mithril รูปทรงแบบนี้ใส่วัสดุแบบนี้เลยว่ากันไปครับนำเสนอกันเข้ามาเสนอกันเข้ามาครับทำแบบรับส่งออเดอร์อะไรพวกนี้ครับผมมันจะได้สนุกสนานหน่อย หรือสองนะครับผมทำเป็นวิดีโอต่อไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนแปลงไปคือ ผมจะทำเข้าสู่โหมด Sandbox ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนับจากนี้ไปครับไม่มีอะไรที่ไปไกลกว่านี้แล้วครับมีแต่ความสร้างสรรค์ซึ่งผมติดปัญหาตรงที่เพดานเงินครับทุกคนผมตีดาบให้ตายครับเงินผมก็ได้ไม่เกิน สองพัน ครับทุกคนไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับทำแล้วแต่เกิดผมพยายามเข้าสู่โหมด Sandbox ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกด V กด V ไปครับมีเงินปุ๊บแล้วก็ทำดาบตาม request คุณอยากได้ดาบทองใช่ไหมผมจัดให้อยากได้เอเลนดอร์ใช่ไหมจัดให้อยากได้ mithril ผสมกับแร่โหดๆหรือว่าเวทมนต์เก๋ๆใช่ไหมจัดให้ทุกอย่างนะครับผมสามารถทำได้ครับผมตามแต่ที่คนต้องการเลยครับไม่มีเพดานเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องน่าจะเปลี่ยนแปลงการนำเสนอมาในทิศทางนี้น่าจะไม่แย่นะครับทุกคนแต่แล้วแต่ครับเกิดใครคิดเห็นยังไงก็บอกกันมาครับแต่ผมว่าทุกคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันแหละครับว่าเกมเนี้ยเข้ามาคลิปที่เก้านะครับจะรู้สึกว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ผมนำเสนอแล้วครับโอเคครับทุกคนแล้วนี่คือ Fantasy Blacksmith ในดาบเล่มที่เก้านะครับทุกคนคิดเห็นยังไงบอกได้ที่คอมเมนต์นะครับทุกคนผมจะได้ไปต่อถูกนะครับคงไม่ต้องเว่นเวอร์ subscribe ไลค์แชร์อะไรกันมากมายนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วพูดไปเดี๋ยวคนก็ปิดคลิปก่อนที่เราจะพูดถึงอยู่ดีเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอให้บอกกันที่คอมเมนต์นะครับทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ